เครื่องดูดไรฝุ่น Deerma CM800 ใช้งานมาแล้ว 1 ปีครึ่ง อยากรู้ยังใช้งานได้อยู่ไหมสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เครื่องดูดไรฝุ่น Deerma CM800 เครื่องนี้มีแรงดูดอยู่ที่ 13,000 PA เสียงรบกวนอยู่ที่ 78 เดซิเบล ระบบการกรอง HEPA แบบ 2 ชั้นสำหรับการกรองไรฝุ่น ไส้กรองสามารถนำมาล้างทำความสะอาดได้ เครื่องนี้มีแรงสั่นสะเทือนอยู่ที่ 8,000 ครั้งต่อนาที พลังงานแสง UV ความยาวคลื่น 253 นาโนเมตร ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV ใช้งานง่ายด้วยปุ่มเดียว เพียงเสียบปลั๊กกดปุ่มเครื่องก็จะทำงานโดยทันที เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะคะ จากการใช้งานมาประมาณปีครึ่งของนานา ตัวเครื่องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยังใช้งานได้ปกติ เพียงแต่ว่าเครื่องนี้จะมีเสียงดัง แล้วก็การดูดฝุ่นดูดไรฝุ่นของเขา คือมันสามารถดูดได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ดูดได้หมดทุกอย่างนะ อย่างมีตรงเนี้ย มีพวกเศษเส้นผมอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ดูดติดไปด้วยนะคะ แต่ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีดีกว่าแบบไม่มีที่ดูด ถือว่ามันคุ้มค่าอยู่นะ เพราะว่าซื้อมาในราคาไม่ถึง 1,000 บาทเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฝุ่นที่ดูดออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือนานาใช้ดูดตัวพรมนะคะ เครื่องตัวนี้จะมีความจุถังเก็บฝุ่นอยู่ที่ 0.6 ลิตรค่ะ แล้วก็มีความยาวสายไฟอยู่ที่ 3 เมตร ทางแบรนด์เขาเคลมว่าอัตราฆ่าไรฝุ่นของเขาอยู่ที่ 99.9% นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราดูดมีทั้งฝุ่นมีทั้งดินอะไรพวกนี้ด้วย ก็ถือว่ามันใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเทียบความคุ้มค่าแบบเต็ม 5 ดาวถามว่านานาให้เท่าไหร่ นานาก็จะให้ที่ 4 ดาวค่ะ ทำไมถึงให้ 4 ดาว เพราะว่า 1 ดาวที่หักไปก็คือ 1 เป็นเรื่องของเสียง และอันที่ 2 ก็คือมันไม่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้จนเราแบบทำความสะอาดเสร็จ มันต้องหยุดพักเครื่องทุกๆ 15 นาทีด้วย เพราะว่าเครื่องมันจะตัดไป แล้วก็เหมือนกับให้เครื่องเขาพักร้อนไปก่อนนะคะ แล้วพอเวลาพอเครื่องมันเริ่มเย็นแล้วเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานใหม่ได้ นานาก็เลยให้แค่ 4 ดาวค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้ ส่วนวิธีการทำความสะอาด นานาก็จะถอดตัวไส้กรองออกมา แล้วก็จะมาเคาะฝุ่นแล้วก็ปัดๆโดยใช้แปรงสีฟันเก่านะคะ ก็เขี่ยๆฝุ่นออก หรือว่าใครจะเอาตัวไส้กรองนี้ไปล้างน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ผึ่งตากไว้ให้แห้ง แล้วก็นำมาประกอบเข้ากับตัวเครื่องเหมือนเดิมค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ